Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึงสาม
สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดแปด ช่องทางใหม่ในการสื่อสารระหว่างคุณกับเรา วันนี้คุณสามารถบอกเล่าเรื่องราว ความคิดเห็น หรือร่วมกิจกรรมกับรายการต่างๆของเราได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องรอสายโทรศัพท์ว่างอีกต่อไป เพียงพิมพ์ข้อความ เอส เอ็ม เอส จากมือถือของคุณ แล้วส่งมาที่ สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดแปด ฟังรายละเอียดวิธีการพิมพ์ข้อความสำหรับร่วมสนุกได้จากรายการที่คุณชื่นชอบ และคุณกับเราจะสื่อสารกันได้อย่างฉับไว ง่ายดายยิ่งขึ้น ค่าใช้จ่ายในการส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความละหกบาท
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอรนะคะ ป้าอรเอ็มออนโคชเสนีอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสองนาฬิกาโดยประมาณนะคะ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์เรดิโอ ดอท คอม ฟังสดได้ฟังย้อนหลังได้ค่ะฟังแล้วถ้ามีคำถามนะคะ หรือว่าจะทักทายให้กำลังใจผู้จัด หรือว่าฝากความคิดถึงถึงเพื่อนผู้ฟังนะคะ ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ค่ะ รายการนี้พิมพ์ H เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดแปด เอ ไอ เอส ดี Tag To Move H ข้อความละ หก บาทนะคะ หรือจะโทรเข้ามาในห้องส่งก็ได้ค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึง สาม ค่ะวันนี้ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะคะ วันที่หนึ่งกันยายนแล้ว วันนี้หวยออกปะ ป้าไม่ได้คนเล่นหวย ป้าก็ไม่รู้ พี่อ๋องก็ใส่หัวดิกไม่รู้เหมือนกัน เราหวังถูกรางวัลที่หนึ่งแต่เราไม่ซื้อเนอะ <laughs> เราเป็นคนประเภทไม่เล่นหวย หวยงวดนี้รู้สึกว่าจะจะมีรางวัลตัวหน้าด้วยนะ ปกติจะมีเลขท้ายใช่ไหมคะ จะมีตัวหน้าด้วย แล้วก็เพิ่มเงินรางวัลที่หนึ่งหรือไงเนี่ยนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นแบบหมดเนื้อหมดตัวนะคะจะให้ดีก็เล่นเป็นสลากออมสินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เงินต้นไม่หายนะคะ แต่ว่าได้ดอกน้อยหน่อย วันนี้เรื่องที่จะคุยกันนะคะ ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานค่ะ คำถามเยอะจริงๆนะ ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่าตัวย่อว่ากอชนะคะ มีคำถามจากพี่เบนด้วยเห็นอยู่ที่หน้าเฟซนะคะ เดี๋ยวก็จะตอบให้นะคะ เมื่อวานนี้เราพูดกันไปเกี่ยวกับหลักการอะไรต่างๆนะคะ คร่าวๆแล้วแล้วก็ข้อสงสัยนะที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามการเกิดข้อสงสัยขึ้นมานะคะ วันนี้ยังมีนะคะ ยังไม่จบวันนี้ก็มีต่อกันอีกนะคะ ย้อนนิดนึงละกันเผื่อว่าใครไม่ทันได้ฟังเมื่อวานหรือว่ายังไม่รู้เลยว่ากองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชคืออะไรนะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นทางเลือกในการออมเงินสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ไม่ได้มีเงินเดือนประจำไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ยนะคะ ก็จะเปิดโอกาสให้บุคคลสัญชาติไทยนะคะ ซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์แล้วก็ไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ไม่เป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายว่าด้วยประกันสังคมหรือว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือว่าอยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญอย่างอื่นใดนะที่มีการจ่ายสมทบโดยรัฐบาลหรือว่านายจ้างนะต้องไม่เป็นสมาชิกของกองทุนเหล่านี้นะก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกของกอชได้ คำถามอื่นๆนะคะที่พบเพิ่มเติมนะคะก็คือมีคนสงสัยว่าสมมติว่าจะไปสมัครนะคะแล้ววันแรกที่ไปสมัครสมาชิกกอชเลยเนี่ย เราจะได้รับหลักฐานอะไร ติดมือกลับมาบ้านบ้างนะคะแล้วครั้งต่อไปล่ะจะส่งเงินยังไงต้องไปที่ธนาคารที่เราสมัครแห่งเดียวหรือเปล่าหรือว่าไปที่สาขาอื่นธนาคารอื่นก็ได้นะคะ ก็มีคำตอบว่าสมาชิกจะได้สำเนาใบสมัครสมาชิกกอชนะเพื่อใช้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็จะได้สำเนาใบแจ้งยอดชำระเงินนะหรือว่า bill payment มาด้วยนะคะเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการฝากเงินแล้วก็ในการส่งเงินนั้นก็สามารถส่งได้ที่สามธนาคารนะคะเบื้องต้นคือสามธนาคารก็คือกรุงไทยออมสินแล้วก็ธกสนะคะหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทุกสาขาทั่วประเทศนะคะคือครั้งต่อไปที่เราไปฝากจะเป็นธนาคารไหนก็ได้สาขาไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารเดิมสาขาเดิมนะคะ แล้วก็อีกคำถามนึงที่ถามย้ำกันเข้ามาอีกนะคะเพื่อความชัวร์ <laughs> นะคะก็คืออายุเกินหกสิบหรือว่าเป็นข้าราชการบำนาญเนี่ยสมัครเป็นสมาชิกกอชได้ไหมนะเพราะว่าตามกฎหมายเขาบอกว่า สิบห้าถึงหกสิบ ใช่ไหมแล้วถ้าเกินหกสิบหรือว่าเป็นข้าราชการบำนาญเนี่ยสมัครเป็นสมาชิกกอชได้ไหมนะคะก็คืออย่างที่บอกเมื่อวานว่าสามารถสมัครเป็นสมาชิกกับกอชได้ค่ะแต่ว่าจะต้องไปสมัครภายในหนึ่งปีแรกนับจากวันที่พระราชบัญญัติฉบับแก้ไขมีผลบังคับใช้นะคะ เห็นใน Facebook ของกอชนะคะบอกว่ามีคนไปสมัครเหมือนกันแล้วปรากฏว่าตอนนี้มันตีกลับมายังสมัครไม่ได้บอกว่าขึ้นมาในคอมเงี้ยนะบอกว่าอายุเกินหกสิบสมัครไม่ได้นะคะก็เห็นใน Facebook เขาบอกว่าต้องรอพระราชบัญญัติมีผลบังคับใช้ก่อนจะประกาศกันประมาณเดือนนี้นะคะแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าวันไหนนะคะ จะให้โทรสอบถามก็เดี๋ยวให้เบอร์ตอนท้ายอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ขอบอกว่าโทรยากมากนะคะ เข้าใจว่าตอนนี้สายคงจะไหม้อยู่ ทุกคนก็คงจะระดมกันโทรไปถามนะคะ โทรไม่ติดพูดง่ายๆนะคะ อีกคำถามหนึ่ง ถ้าเกิดสมาชิกนะคะ สมมุติว่าอายุเกิน ห้าสิบ ปีนะ สมมุติว่าอายุ ห้าสิบห้า นะคะ จำเป็นไหมว่าต้องออมสูงสุดไปถึง หกสิบห้า ปีนะคะ คือตามกฎหมายเขาเนี่ยนะคะ ที่เขาบอกว่าในช่วง หนึ่ง ปีแรกหลังจากที่พระราชบัญญัติมีผลบังคับใช้เนี่ย คนที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปสามารถสมัครกอชได้ใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถออมเงินกับกอชได้อีก สิบ ปีนะคะ ก็มีคำถามว่าสมมุติว่าอายุ ห้าสิบห้า จะต้องออมไป สิบ ปีเลยไหม ถึง หกสิบห้า เลยไหม หรือว่าไม่ต้องถึง สิบ ปีก็ได้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจค่ะ สามารถออมน้อยกว่า หรือว่าเท่ากับ สิบ ปีก็ได้นะคะ อันนี้เป็นคำตอบจากทางเว็บไซต์นะของกอชนะคะ อีกข้อสงสัยหนึ่งนะ อันนี้เป็นกรณีรับเงินนะคะ ในกรณีที่ตัวเองเสียชีวิตนะ แล้วก็เงินนี้นะ สิทธิ์ที่ได้นี้ก็จะตกไปอยู่กับลูกหลานทายาทนะคะ ก็มีคำถามว่าถ้าออมกับกอชแล้วเกิดเสียชีวิตก่อนอายุครบ หกสิบ ทายาทจะได้รับเงินในส่วนนี้หรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือได้รับนะคะ เพราะว่าตามกฎหมายแล้วทายาทหรือว่าผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินทั้งหมดของสมาชิกกอชที่ออมไว้กับกองทุนเนี่ยนะคะ ทีนี้ก็มีคนสงสัยต่อไหม เป็นคำถามที่ดีช่างสงสัยมากเลย คือเขาสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเสียชีวิตเนี่ยนะคะ แล้วทายาทที่ได้รับเงินผลประโยชน์มีสามคนเนี่ย สมมติมีลูกสามคนเนี่ย เอาจะตายแล้วจะแบ่งให้ลูกยังไงนะ กอชจะจ่ายเงินยังไงนะคะอันนี้ก็คือจ่ายให้ตามสัดส่วนที่ระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์ไว้ในใบสมัคร ใบสมัครจะมีให้ระบุนะชื่อผู้รับผลประโยชน์ ถ้าเกิดว่าระบุไว้ในนั้นหลายคนก็จะแบ่งไปตามสัดส่วนนะที่ระบุเอาไว้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ระบุเอาไว้ในใบสมัครนะคะ อันนี้กอชก็จะแบ่งตามสัดส่วนตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้นะคะ อันนี้ก็เบาใจได้ อีกกรณีหนึ่งนะคะที่จะได้รับเงินนะคะ ก็คือกรณีทุพพลภาพนะคะ เมื่อวานนี้เราก็เล่ากันไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ว่ากรณีที่จะได้รับเงินเนี่ยนะคะ มันมีในกรณีไหนบ้างนะคะ กรณีอายุครบ หกสิบ ปี กรณีทุพพลภาพก่อนอายุ หกสิบ กรณีลาออกหรือว่ากรณีเสียชีวิตนะคะ เราเล่ากันไปแล้วไปฟังย้อนหลังได้ ทีนี้มีคนสงสัยว่ากรณีทุพพลภาพเนี่ยนะคะการคำนวณเงินที่ได้รับเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีเนี่ยนะคะ จะใช้เงินส่วนไหนมาคำนวณ เพราะเมื่อวานเราบอกไปว่า ถ้าเกิดทุพพลภาพก่อนอายุ หกสิบ เนี่ย เงินของเรานะซึ่งมันจะมีสองส่วนใช่ไหมคะเงินที่เราออมเข้าไปที่เรียกว่าเงินสะสมส่วนหนึ่งนะคะตรงนี้มันก็จะมีดอกผลด้วยนะคะเพราะว่าเขาเอาเงินที่เราออมเข้าไปเนี่ยไปลงทุนด้วยมันก็จะมีดอกผลจากเงินสะสมตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นส่วนที่รัฐช่วยออมให้เราด้วยตรงนี้จะเรียกว่าเงินสมทบนะคะตรงนี้ก็จะมีดอกผลด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้ถ้าทุพพลภาพก่อนอายุหกสิบเนี่ยนะคะเราสามารถขอรับเงินสะสมพร้อมกับดอกผลของเราก่อนอายุหกสิบเนี่ยได้นะคะแต่ว่าขอรับได้แค่ครั้งเดียวนะคือขอรับออกไปบางส่วนหรือว่าทั้งหมดเนี่ยได้แต่ได้ครั้งเดียวนะส่วนที่เป็นเงินสมทบแล้วก็ดอกผลตรงนั้นนะที่รัฐบาลจ่ายให้เราจะต้องรอจนอายุครบหกสิบก่อนนะถึงจะได้รับส่วนนี้นะคะ ทีนี้ก็มีคำถามว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราทุพพลภาพก่อนอายุหกสิบแล้วเราไม่ขอรับเงินก่อนได้ไหมนะคะอันนี้ก็คือได้นะคะคือถ้าไม่มีการขอรับเงินสะสมและผลประโยชน์ของผู้สมัครออกไปก่อนเงินสะสมรวมทั้งเงินสมทบด้วยนะคะรวมทั้งดอกผลของมันก็จะนำมาคำนวณเป็นบำนาญให้เราหลังจากที่อายุครบหกสิบปีนะคะส่วนกรณีที่ทุพพลภาพแล้วก็สมาชิกขอรับเงินสะสมแล้วก็ผลประโยชน์ของเงินสะสมทั้งหมดหรือว่าบางส่วนออกไปก่อนที่จะอายุหกสิบเนี่ยนะคะ เงินที่เหลือคือบางคนอาจจะขอไปแค่ส่วนเดียวเงินที่เหลือนะรวมกับเงินสมทบแล้วก็ดอกผลของเงินสมทบอันนี้ก็จะนำมาคำนวณบำนาญต่อไปนะคะคือไม่ต้องขอรับออกไปก่อนก็ได้คือจะฝากเอาไว้ต่อไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ อีกคำถามหนึ่ง เมื่อสมาชิกครบกำหนดที่จะได้บำนาญนะคือครบหกสิบละนะกอชจะโอนเงินให้ทันทีเลยหรือว่าเราต้องไปแจ้งความจำนงที่ไหนว่าฉันหกสิบแล้วนะฉันจะขอตังค์ของฉันแล้วนะเนี่ยนะคะต้องไปขอที่ไหนนะคะตามกฎกระทรวงนั้นก็คือสามเดือนก่อนที่สมาชิกจะอายุครบหกสิบปีทางกองทุนเขาจะส่งหนังสือแจ้งนะคะให้เราทราบทางไปรษณีย์ลงทะเบียนเพื่อให้เราเลือกวิธีการรับบำนาญหรือถ้าสมมติว่าออมเงินไว้น้อยไม่พอที่จะได้บำนาญก็จะได้รับเป็นเงินดำรงชีพนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะพอเราได้รับจดหมายนั้นแล้วสมาชิกก็สามารถส่งเอกสารแจ้งความจำนงกลับไปทางไปรษณีย์ตอบรับนะคะที่อยู่นี่ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีตอนนั้นละกันว่าเขาให้ส่งกลับมาที่ไหนก็ดูตามที่อยู่ที่เขาให้ไปนะคะตอนนี้นี่มันยังเป็นสำนักงานชั่วคราวอยู่เลยหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้เขาจะตั้งที่นี่ถาวรเลยหรือเปล่านะคะก็ที่อยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีละกันนะคะ ส่วนในกรณีที่ต้องการจะลาออกนะคะต้องการจะลาออกจากการเป็นสมาชิกกอช จะต้องไปติดต่อเรื่องที่ไหน ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ถึงจะได้รับเงินนะคะ อย่างที่เมื่อวานบอกแล้วนะคะว่าถ้าลาออกเนี่ยเราก็จะได้แค่เงินส่วนเดียวนะ คือเงินสะสมของเราแล้วก็ดอกผลจากเงินสะสมตรงนั้นนะจะได้ส่วนนี้คืนแต่ว่าเงินสมทบที่รัฐจ่ายให้แล้วก็ดอกผลตรงนั้นจะไม่ได้นะคะนี่จะตกเป็นของกองทุน อันนี้ก็เลยแนะนำว่าเอาไว้สำหรับเวลาที่เราร้อนเงินจริงๆนะคะอยากจะได้เงินจริงๆก็ถึงจะค่อยไปลาออกนะคะ ทีนี้ถ้าต้องการจะลาออกนะคะ ก็สามารถติดต่อขอแบบฟอร์ม แจ้งความจำนงได้ที่ธนาคารที่เข้าร่วมกับกอช ทุกสาขานะคะ ทุกแห่งทุกสาขา ซึ่งก็จะต้องไปกรอกข้อมูล แล้วก็แนบเอกสารต่างๆ ให้ครบถ้วนกับธนาคารนะคะ เอกสารต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีใบลาออกกอช นะคะ มีสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็มีสมุดบัญชีธนาคารที่จะให้โอนเงินของเรากลับเข้ามาให้เราเนี่ยนะคะ ก็ต้องไปกรอกข้อมูลแนบเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยกับธนาคาร แล้วธนาคารก็จะส่งข้อมูลแล้วก็เอกสารไปที่กอชอีกทีหนึ่งเพื่อตรวจสอบนะคะ หลังจากนั้นกอชก็จะคืนเงินให้กับเราภายใน สามสิบ วันนะคะ หลังจากที่ได้รับเอกสารครบถ้วนแล้วนะคะอ่าอันนี้ก็ไปติดต่อได้ ถ้าจะลาออกนะคะ ก็ไปติดต่อได้ที่ออมสิน ธกส นะคะ แล้วก็กรุงไทยนะคะ มีอีกคำถามมีอีกยังไม่จบคำถามนี้เยอะจริงๆนะคะ มีข้อสงสัยเยอะแยะมากมาย แล้วก็ถ้าไปดูใน Facebook ของกอช ก็จะเห็นคนคนที่แบบตั้งคำถามได้แบบเออเออเออแท้อะไรเงี้ย <laughs> เออน่าสนใจอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเขาให้โทรไปถามจะได้คำตอบที่ละเอียด แต่ว่าพอโทรไปก็ยังตอบรับไม่ได้เต็มที่อ่ะนะคะ คือเจ้าหน้าที่ทำงานเต็มที่ป้าออนเชื่ออย่างนั้น แต่ว่าคนคงจะแห่กันไปถาม คนโทรก็เลยเยอะแยะมากมายนะ จนบางทีก็สายไม่ว่างเกิดปัญหาอย่างที่บอกนะคะ มีอีกคำถามหนึ่งนะคะ ก็คือเขาถามว่าตอนนี้เขาอายุ ห้าสิบเก้า แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าจะนับให้ครบ หกสิบ เนี่ยนะคะ นับตามปีปฏิทินหรือว่าตามปีเกิดนะคะ อันนี้ก็ นับตามเดือนเกิดนะคะ เขายังสงสัยต่อไปอีกด้วยนะคะ เออ อันนี้ป้าออนก็ว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจดี คือเขาสงสัยว่าจะส่งทุกเดือนกับส่งสิ้นปีครั้งเดียวเลยเนี่ยนะคะ ผลลัพธ์ต่างกันไหม ถ้าไม่ต่างเนี่ยส่งครั้งเดียวสิ้นปีดีกว่าไหมนะคะ อันนี้ก็คือจะส่งทุกเดือนหรือจะส่งสิ้นปีครั้งเดียวก็ได้ ความแตกต่างที่มีอยู่ก็น่าจะตรงที่เรื่องผลประโยชน์ที่ได้รับคือดอกผลอย่างที่บอกว่าถ้าส่งทุกเดือนเนี่ยนะคะ เขาก็จะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนนะ แล้วก็ได้ดอกผลมาให้เราตรงนั้น ถ้ามันจะต่างกันก็อาจจะต่างตรงนี้นะคะ คือดอกผลที่เราจะได้ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติทุกคนไปส่งครั้งเดียวเลยสิ้นปีนะคะ รัฐก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายดอกผลก็คงจะต่างกันก็คงจะต่างกันที่ตรงนี้นะคะ อีกคำถามหนึ่งก็คืออ่าอันนี้ขอโยงไปที่คำถามของพี่เบนเลยก็แล้วกันนะคะ เมื่อวานนี้ที่เราคุยกันใช่ไหมคะว่ามันจะมีช่วงอายุนะคะว่าช่วงอายุเท่านี้เท่านี้รัฐจะจ่ายเงินสมทบให้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอทวนอีกทีนึงแล้วกันเผื่อใครไม่ทันได้ฟังเมื่อวาน จะมีช่วงอายุนะคะ แล้วก็เงินสมทบจ่ายให้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมีเพดานเงินสมทบด้วย ก็ต้องไม่ลืมเรื่องเพดานเงินสมทบนี่เหมือนกันนะคะ คือถ้าอายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง สามสิบ นะคะ รัฐบาลก็จะจ่ายสมทบให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสมของเรา แต่ก็จะไม่เกิน หกร้อย บาทต่อปีนะ นี่เป็นเพดานเงินสมทบที่รัฐบาลจะจ่ายให้เรานะคะ แล้วก็ถ้าอายุมากกว่า สามสิบ ปี แต่ไม่เกิน ห้าสิบ ปี รัฐก็จะสมทบให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสะสม แต่ไม่เกิน เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อปีนะคะ ส่วนถ้าอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ รัฐจะจ่ายสมทบให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบ แต่ก็ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปีนะคะ พี่เบนถามมาว่า สมมุติว่าเรา ส่งเงินสะสมไปออมไปปีละเต็มเหยียดของเขาเลยเนี่ยนะคะ เขามีเพดานเงินสะสมด้วยว่าไม่เกินปีละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท พี่เบนถามว่ารัฐจะสมทบให้เท่านี้ด้วยจริงๆเหรอป้านะคะ ก็ตามอายุอย่างที่บอกนะคะ สมทบเป็นสัดส่วนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามมันมีเพดานเงินสมทบของรัฐบาลอยู่นะคะ อย่างที่บอกว่าให้เต็มแม็กเลยเนี่ยนะคะ เต็มแม็กเลยก็คือไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปีนะคะเรื่องเพดานเงินสมทบสูงสุดเนี่ยที่มีการกำหนดไว้ก็เพื่อไม่ให้เป็นภาระทางการคลังของประเทศมากเกินไปอย่างที่บอกเมื่อวานเนี่ยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเขาจะมีการทบทวนเพดานเงินสะสม แล้วก็เพดานเงินสมทบด้วยนะเขาจะมีการทบทวนทุกห้าปีนะคะตามความเหมาะสมทางเศรษฐกิจนะคะ อันนี้คือที่พี่เบนถามไว้ กลับมาที่คำถามของคุณคนเมื่อกี้ก็คือ ถ้าทั้งปีรัฐช่วยแค่ พันสองร้อย นะ สมมติจ่ายเต็มแม็กนะ รัฐช่วยแค่ พันสองร้อย อย่างนี้ฝากสิ้นปีทีเดียวดีไหม เพราะว่าดูเหมือนจะเป็นจำนวนเงินที่คุ้มที่สุด แล้วระหว่างนั้นเงินที่เหลือของเราเนี่ย เราเอาไปลงทุนอย่างอื่นที่ได้ค่าตอบแทนมากกว่าดีกว่าไหมนะคะ เออ ถ้ามีคนศึกษาเรื่องการลงทุนก็อาจจะมีช่องทางอื่น อย่างที่บอกว่ากอชนี้เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งในการออมนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ได้ศึกษาเรื่องการลงทุน อันเนี้ยเขาก็จะมีช่องทางเยอะแยะมากมายที่เขาจะเลือกได้เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะคะ ก็อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมาลงทุนกับกอช ซึ่งผลดีก็คือเรามีโอกาสที่จะได้เงินบำนาญ ก็จะได้รับไปจนตลอดชีพนะคะ จนตลอดชีพเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าถึงแม้ วันหนึ่งเงินที่เราสะสมไว้เนี่ยมันจะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็จะเอาเงินกองกลางนะมาจ่ายให้เราไปจนตลอดชีพเลยอะนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้เงินตลอดชีพก็แล้วกันนะคะ อีกคำถามหนึ่งก็คือ มีคนอยากรู้ว่ายอดเงินที่เราส่งไปแล้วเนี่ยมันรวมๆแล้วได้เท่าไหร่นะจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าเวลาไป ไปส่งเงินนะคะก็จะได้มาแค่ใบ ส่งเงินเข้ากองทุนสลิปธนาคารอะไรเงี้ยนะคะก็ทาง Facebook ของกอช.ก็บอกว่า สิ้นปีนะทุกสิ้นปีเขาจะส่ง statement ไปให้เรานะคะก็จะดูยอดได้ว่าอ่าเราส่งไปแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะหรือไม่อย่างนั้นก็คืออีกทางนึงก็คือไปขอเช็คยอดกับธนาคารแต่ว่านี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะรู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังทำระบบออนไลน์กันอยู่นะซึ่งถ้าทำระบบเสร็จแล้วเนี่ยก็น่าจะเช็คออนไลน์ได้แต่ว่าคงจะยังไม่เสร็จนะคะตอนนี้ก็ต้องรอรับเป็นกระดาษตอนสิ้นปีไปก่อนนะคะ อีกข้อสงสัยหนึ่งก็คือ สำหรับคนที่อยากจะได้บำนาญเนี่ยนะคะแต่ทีนี้เขาไม่ได้กำหนดว่าจะต้องให้เราส่งเดือนละเท่าไหร่ส่งไม่เท่ากันก็ได้ในแต่ละครั้งอะไรเงี้ยนะคะคนก็เลยสงสัยเอ้ยอยากรู้อะว่ามันจะต้องส่งขั้นต่ำสักเท่าไหร่ถึงจะได้บำนาญเพราะเมื่อวานบอกไปแล้วว่าถ้าเราส่งน้อยนะเงินมันจะไม่พอเอามาคำนวณเป็นบำนาญขั้นต่ำหกร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยนะคะก็จะได้เป็นเงินดำรงชีพแทนเงินดำรงชีพนี่ก็จะจ่ายเป็นงวดงวดงวดละหกร้อยไปจนหมดบัญชีเงินสะสมของเรานะคะก็จะได้แค่นั้นไม่ได้ตลอดชีพเหมือนได้บำนาญคนก็อยากจะได้บำนาญมากกว่าเพราะได้ตลอดชีพนะแต่ว่าทีนี้ไม่รู้ว่าฉันจะต้องส่งเงินสักเท่าไหร่ล่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะอันนี้ ทาง Facebook ของกอช.นะบอกว่าสามารถไปขอตารางนะมันจะมีตารางประมาณการคำนวณนะคะขอได้ที่ธนาคารสามแห่งนะที่ร่วมกับกอช.เนี่ยก็คือออมสินกรุงไทยแล้วก็ธกสนะคะเขาจะออกมาเป็นตารางที่แยกเอาไว้เลยว่าอายุเท่าไหร่บ้างนะสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบอะไรเนี่ยไล่ลงมาจนถึงมากกว่าห้าสิบปีนะคะแล้วก็จำนวนเงินสะสมต่อเดือนนะก็ไล่ไปห้าสิบ ร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยไปจนถึงเพดานมัน หนึ่งพันสองร้อย นะคะแล้วก็จะสามารถมาดูได้ว่าเราอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่แล้วเราจ่ายเงินสะสมไปสักประมาณเดือนละเท่าไหร่เขาก็จะมีตารางที่คำนวณคร่าวๆออกมาให้ดูนะคะว่าเราจะได้บำนาญสักประมาณเท่าไหร่นะคะก็ Facebook ของกอช.มีตอบเอาไว้เหมือนกันนะคะสมมติคำนวณคร่าวๆนะสำหรับคนที่อายุสมมติอายุมากกว่าห้าสิบนะส่งเต็มแม็กเลยปีละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะส่งไปสิบปีนะคะเต็มแม็กเลยเหมือนกันสิบปีจะได้บำนาญประมาณเก้าร้อยกว่าบาทต่อเดือนประมาณเก้าร้อย พันหนึ่งเนี่ยนะคะตีง่ายๆตลอดจนถึงเสียชีวิตนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นคำตอบนะคะที่ทาง Facebook ของกอช.ได้ตอบเอาไว้นะคะอันนี้ก็สามารถไปขอตารางการคำนวณคร่าวๆนี้ได้จากธนาคารนะคะที่ร่วมรายการนะคะ มีคำถามจากพี่เบนยังหลงเหลืออยู่อีกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบนบอกว่าตอนนี้พี่เบนเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบนะคะก็คือประกันสังคมมาตราสี่สิบนะคะมาตราสี่สิบเนี่ยมันจะมีหลายทางเลือกนะพี่เบนเลือกทางเลือกที่ห้าอยู่ตอนนี้แล้วก็กำลังสนใจเรื่องกองทุนการออมแห่งชาตินี้อยู่นะคะวันนี้ป้าก็เลยจะคุยเรื่องมาตราสี่สิบนี้นิดนึงก็แล้วกันเพราะเมื่อวานนี้เล่าไปหน่อยนึงแล้วแต่ว่าไม่ค่อยละเอียดนักนะคะ เท้าความนิดนึงแล้วกันว่า กองทุนประกันสังคมมาตราสี่สิบนี้คืออะไรนะคะก็คือเขาเปิดโอกาสให้คนที่มีอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปีที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างตามมาตราสามสิบสามนะอย่างป้าออนอย่างพี่อ๋องเนี่ยเป็นพนักงาน บริษัทนะคะเป็นพนักงานประจำมีเงินเดือนจะอยู่ในมาตราสามสิบสามเนี่ยนะคะแล้วก็นอกจากสามสิบสามก็คือจะมาตราสามสิบเก้าด้วยนะที่เป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจนะคะ มาตราสี่สิบก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่เขาจะเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ได้เป็นลูกจ้างตามมาตราสามสิบสามกับสามสิบเก้าเนี่ยสามารถมาสมัครมาตราสี่สิบนี้ได้นะคะได้เป็นผู้ประกันตนโดยอิสระได้รับสิทธิประโยชน์พื้นฐานต่างๆนะตามเงื่อนไขที่เขากำหนดขึ้นมานะคะแล้วการจ่ายเงินสมทบก็ทำได้ห้าทางเลือกด้วยกันนะคะสิทธิประโยชน์พื้นฐานที่จะได้รับก็จะต่างๆกันไปนะคะอันนี้คือแต่เดิมนะคะก็จะมีทางเลือกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะอย่างทางเลือกที่หนึ่งนะก็จะได้สิทธิประโยชน์พื้นฐานกรณีประสบอันตรายเจ็บป่วยทุพพลภาพแล้วก็เสียชีวิตนะคะถ้าเป็นทางเลือกที่สองก็จะเพิ่มไอ้ตรงที่เป็นสิทธิประโยชน์ตรงชราภาพมีเงินบำเหน็จเข้าไปด้วยนะคะถ้าเป็นทางเลือกที่สามนะคะ สิทธิประโยชน์คือจะได้กรณีชราภาพหรือเงินบำนาญนะคะถ้าเป็นทางเลือกที่สี่เนี่ยทางเลือกที่สี่มันจะเท่ากับทางเลือกที่หนึ่งบวกกับทางเลือกที่สามนะคะก็คือจะมีทั้ง สิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตแล้วก็ได้เงินชราภาพหรือว่าเงินบำนาญด้วยนะคะถ้าเป็นทางเลือกที่ห้าที่พี่เบนเลือกไว้อยู่ตอนนี้ก็คือสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะคะก็คือสองบวกสามนะคะสองบวกสามก็คือกรณีอันตรายเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพมีเงินบำเหน็จแล้วก็ชราภาพมีเงินบำนาญด้วยนะคะได้ทั้งบำเหน็จบำนาญนะคะอันนี้พอมันเกิดกองทุนการออมแห่งชาติขึ้นมานะคะมันก็มีผลกระทบต่อผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบนี้ด้วยนะคะ ใน กฎหมายถ้าเกิดว่ามันมีผลบังคับใช้แล้วปุ๊บนะคะผู้ประกันตนมาตราสี่สิบกรณีทางเลือกที่สามจะถือว่าสิ้นสภาพโดยผลของกฎหมายทันทีนะคะนั่นหมายถึงสี่กับห้าก็ไปด้วยนะคะเพราะว่าสี่กับห้ามันมีทางเลือกที่สามผสมอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องตกใจนะคะผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพในส่วนที่ได้ส่งเงินสมทบแล้วก็ในส่วนที่รัฐบาลอุดหนุนนะโดยสำนักงานประกันสังคมก็จะจ่ายเงินสมทบแล้วก็ผลประโยชน์ตอบแทนทางเลือกที่สามคืนให้นะคะ สำหรับผู้ประกันตนทางเลือกที่สามและสี่นะคะที่ประสงค์จะโอนไปเป็นสมาชิกของกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชนะคะก็สามารถไปแจ้งกับสำนักงานประกันสังคมได้ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะโดยให้สำนักงานประกันสังคมโอนผู้ประกันตนและเงินไปสะสมในบัญชีรายบุคคลของกอชนะคะคือโอนชื่อเราโอนเงินเราไปไว้กับกอชนะคะอันนี้คือทางเลือกที่สามกับสี่นะคะส่วนทางเลือกที่ห้าของพี่เบนนี่ขั้นตอนซับซ้อนนิดนึงก็คือถ้าประสงค์จะโอนไปเป็นสมาชิกกอชจะต้องไปเปลี่ยนทางเลือกซะก่อนจากทางเลือกที่ห้าเปลี่ยนไปเป็นทางเลือกที่หนึ่งก่อนก่อนจะโอนย้ายไปกอชนะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่ประสงค์จะโอนไปกอชนะคะสาม สี่ ห้าเนี่ยนะคะส่วนทางเลือกที่สามถึงห้าที่ไม่ประสงค์จะโอนไปเป็นสมาชิกกอชสำนักงานประกันสังคมก็จะคืนเงินสมทบกรณีบำนาญชราภาพให้กับผู้ประกันตนนะคะโดยผู้ประกันตนทางเลือกที่สี่จะกลับมามีสถานภาพเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบทางเลือกที่หนึ่งนะคะแล้วก็ผู้ประกันตนทางเลือกที่ห้าจะกลับมามีสถานภาพเป็นผู้ประกันตนทางเลือกที่สองค่ะนะคะคือสามทางเลือกที่สามเนี่ยสิ้นสภาพไปเลยแต่ว่าทางเลือกที่สี่จะกลายเป็นทางเลือกที่หนึ่งส่วนทางเลือกที่ห้าจะกลายเป็นทางเลือกที่สองอันนี้สำหรับกรณีคนที่ไม่โอนไปเป็นสมาชิกกอชนะคะส่วนกรณีผู้ประกันตนที่ต้องการได้สิทธิ์ทั้งสองกองทุนก็สามารถทำได้นะคะคือถ้าใครเลือกมาตราสี่สิบทางเลือกที่หนึ่งไว้นะคะอันนี้สามารถไปสมัครเป็นสมาชิกกอชได้นะคะ แต่ถ้าสมมติกรณีผู้สมัครที่มีอายุห้าสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะอันนี้จะต้องไปสมัครภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่พระราชบัญญัติมีผลบังคับใช้นะคะแล้วก็เป็นสมาชิกต่อไปได้สิบปีนะคะนับแต่วันที่สมัครไปนะคะส่วนผู้ประกันตนทางเลือกที่สองอ่าไม่สามารถจะสมัครเป็นสมาชิกกอชได้นะคะจะทำได้ต้องไปเปลี่ยนก่อนนะถ้าจะไปกอชด้วยต้องไปเปลี่ยนเป็นทางเลือกที่หนึ่งก่อนนะถึงจะไปได้นะคะส่วนคนที่กังวลก็คือพวกทางเลือกที่สามถึงห้าเนี่ยอาจจะมีข้อกังวลว่ามันยุ่งยากวุ่นวายนะคะก็เขาบอกว่าไม่ต้องวิตกนะคะเพราะว่าถ้ากฎหมายมันมีผลบังคับใช้แล้วแม้กรณีบำนาญชราภาพจะสิ้นสภาพตามกฎหมายแต่ว่ารัฐก็จะคืนผลประโยชน์ตอบแทนต่างๆตามกฎหมายทุกประการนะคะก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะอันนี้ก็เป็นคำตอบนะที่พี่เบนถามไว้นะคะก่อนจากกันไปวันนี้เดี๋ยวขอฝากเบอร์ไว้แล้วกันนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะที่จะติดต่อกับกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชนะคะติดต่อไปที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า แล้วก็ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หก ถึง เจ็ด นะคะ อาจจะโทรยากนิดนึงนะคะ ต้อง ต้องใจเย็นนิดนึง เพราะว่าคนคงจะกระหน่ำโทรกันอยู่ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เอ็น เอส เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่า เอฟ พี โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook ของกอช ได้ที่ National Savings Fund นะคะ Saving มีตัว S ด้วยนะคะ National Savings Fund นะคะ เขียนติดกันหมดเลยนะคะ อ่า Fund นี่คือ เอฟ ยู เอ็น ดี นะคะ ไม่ใช่ฟันสนุกสนานนะ <laughs> เอาละค่ะ เวลาหมดแล้วนะคะ เลยเวลามาแล้วป้าออนลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่จันทร์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
ติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์เรดิโอ ดอท คอม
Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึง สาม